โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดอีกแล้ว เมื่อวานอากาศดี มื้อนี้พัดแดด แดดแบบนี้ต้องให้บ่าวแม็กไปพาไปอาบน้ำหาปลา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เฮาเป็นอ้ายโต บ่แม่นพี่น้อง
เอ้า ก็เป็นพี่กับน้องนี่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มาได้จ่อย
มาแต่เฮือนพี่น้อง เพิ่นแผ่เองเลย
เออ เพิ่นมาแผ่ข่อยแล้ว ไปนำกันบ่
เพิ่นอัดกันมา เออ เพิ่นว่าบ่มีรถไป สิไป เพิ่นเว้านำแม่เพิ่นสิไปนำบ่าวไก่
ไปแล้วเฮา เดี๋ยวเฮาไปสู่เจมาลา
กะมื้อแลงเขาแผ่เนาะ เขาแผ่ตอนนี้
แผ่ตอนนี้สิเป็นหยัง
เออ ซ้อมบุญเองก็ได้แต่โรงเรียนนะ อ้าว เขาไม่สื่อกูว่า
เอ้า ก็ดีแหละเนาะ ก็ไว้นำกัน เฮา
ซ้อมนี่นะ ซ้อมโรงเรียน
เออ แล้วซ้อมโรงเรียน เฮาก็ได้คือกัน เขาให้ไปตั้งแต่เช้า เขาให้ไปแต่เช้า
อีน้องน่ะให้เอง
น่ะ น้าเมียวนี่ เจ๊สมทรงนี่ เขาให้ไปรับแขกนำ เจ้าไปรับแขกนำ ไปเป็นหมู่เจ๊สมทรง
คือว่านั่น คือว่าสาวแปะหัว บ่ได้เอา มันบอกมา นี่เขาเนาะ
บ่เอาบัน บ่เอาสะแป้ง เพิ่นบ่อนุญาต บาดนี้ก็
บ่อนุญาต
ใช่แล้ว
มีอยากเต้นจ้ะนะ เต้นอยู่เฮือนก็ได้มั้ง สิไปเปิดให้เต้นไปบ่
บ่เลย เออ เหมือนงานบุญเนาะ เอาก็จะพี่บ้า
หน้าเจ้าคือขาวขึ้นกว่าเก่าอะ
ฮะ
หน้าเจ้าคือขาว บ่
เออ เกลี้ยงเลยนะ
ราคา 500
เพิ่นอัดสามมา แม่เพิ่นมาลงอยู่นี่
กับไผแน่
ว่าเจ๊อำมาลา แล้วก็เจ๊อันพอล่า
เออ
แล้วเจ๊จอยก็มาลงอยู่นี่บาดนี้ จอดให้ลงแล้วไป
ว่าไผบักบอยบ่เห็นนะ สะคอบ่ไปสอง
เออ เป็นคนเวียด
เออ คันเฮาสิไปนายบอยก็ได้ ไอ้บอยกับหมู่เราสิเอารถใหญ่รถจักรไป
ใช่รถใหญ่ไปจะมันหลักคือเก่า เนาะ
ดอกมาได้แปลง
แปลงแล้ว แปลงแล้ว
เออ เจ้าขับไปรถใหญ่บ่จ๊ะ ตอนสองนะนั่นแม่น
บ่ เฮาสิไปบ้านนั่นนะ บ้านนาหนองผือนะ
ว่าซะ
หากไปรถจักรนี่แหละเฮาเนาะ ไปรถจักร ไปสู่เจอำมาลา
ถามเบิ่ง ถ้าขี่ใหญ่ก็ขี่ใหญ่ ถามเบิ่งเขา
ถามเบิ่งเขาเจ้าว่า
แม่น
เจอำมาลาสิไปช่วงบ่ายๆ เจอำมาลา ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 โมง แต่เจ๊พอลล่านะ เราสิไปเฮ็ดแต่เช้า เราไปเฮ็ดกินซอยเขาเจ้า
เย็น
เทลงเลยเรียบแหลบเอาค่ะ
ตัวนี้คือลายตัวนี้ เออ ครับ มันครับ ฮอดนะ โอ้ย
ยังอยู่
เออนั่งคลิปตัวมือขึ้นนี่หลบทิ้งแล้ว
หึ
มันติดลิขสิทธิ์นะ
ดีเขาลงมาเลยได้ ได้ได้
ตัวนี้ไง
อ่ะนี่ตัวนี้นะได้ได้ได้
ได้แล้ว
อืมเขาไปบ้านบ่
เออ
คุณเบิ่งขึ้นยังไงบ่ได้วะ
เขาไปบ้านบ่
แม่ต้องไปดอกเฮ้ย
มันม่วนได้
ใส่
โรงเรียนเนี่ยนะ
โอ้หมดแล้ว
โม้ยมื้อนี้ทีมอันนั้นเด้มอปลายน้ำโมงทีมมันซุ่มข่อยนะ
อืม
เดือดมันเดือดแล้วมื้อนี้
บอกโอ้ยไปกว่าจังแล้วสะ
ขาด
กูจะไปเต้นดองดองกูไปมือนะเฮ้ยมึงคือบ่ไปเห็นแต่พวก
ขาด ใช่
เบอร์ 18เจ้านะมื้อนี้
เขาเตะ
โอ้ยบ่ขาดเด้ออัน
ฮะ
บุญลำเรื่องตัวไปติ
สาวจ่อยนะ
เอ็มบ่มักน้ำเรื่องอืมเอ็มบ่
เออ
บ่มักก็ไปเสียหน้าฮะเฮ้ยไปเห็นแต่ซุมเขาเจ๊ปอนนี่โอ้
มัก อืม
ยแต่มันเงียบเงียบอยู่
เฮ้ย เขาว่าสีสว่างในรถแห่
เออแห่สงกรานต์สิอย่างไปแห่สงกรานต์เนาะ
รถแห่เออ เออ
อืมสงกรานต์
มันบ่ได้บ่ไปขึ้นเบิ่ง
รถแห่เฮ้ยสีสว่างนี่
นั่นแล้ว
วันที่
บุญ
13
ที่13
เขา
อืม
บ่เกี่ยวเขาใช้องค์บ่บ่แล้วเขาบ่ได้งาน
ลบเอาเลยบ่
ลบลบ
เขารถแห่นั่น
อืม
แต่ว่ามันก็ซื้อ
มึง
ทางนี้นั่นสิไปขายของว่ารถแห่ก็ได้
อืมเห็นแต่ที่เพิ่นเฮ็ดฟ้าโถ่เพิ่นคนน้องหาเฮ้ย
เออ รถแห่แล้วกาย บ่เอามื้อทำบุญเสี่ยวจะเอาเบียร์จักลังหนึ่งวะ
น่ะ มันอยู่บ่ได้หั่น
กินพอมันมาเขาก็เหมือนเขา
ลบทีมลดก็แจ้งกันท่านผู้ชมนำบัดคลิปต่อไปแจ้งท่านผู้ชมนำว่าโหลดคลิปมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบ
บ้านเฮาเนี่ยเนาะมันในงานเออ
หอดเฮ้ยหอดเป็นหอดมันบ่ในเดือดที่พยายามบ่ฮ้อนแต่มื้อนี้นะ
อืมเนาะ
มึงบ่เดือดเดือดเป็นเดือดฮ้อนเป็นฮ้อนมื้อนี้ทั้งเดือดทั้งฮ้อนโลดมื้อนี้นะไปเปบานนะ
ฮ้อนแล้ว
อ้าวเขาก็มีน้ำเดียวกันเนี่ยของเริ่มขึ้นท่าเลยเนาะโอเคนะ
มื้อวันศุกร์นี่มื้อวันศุกร์นี่ไปฐานเจ้าเมือง
อืม
ที่ลงมาเตะแล้วก็การนำเมือง
ก็ถามว่า
ผู้เฒ่า
โอ้มันก็บ่ตะเบิ่งเนาะตาเตะ
สู้กับ
วะเฮาลงไปเตะกันเด้เฮาสิลงไปเตะ
บ้านได้ครับบ้านได้เพื่อจะฮอดอันฮอดมือบุญมันหลายทีม
อืม
มือ
สี่ทิศ
สิ่งเขาชนะเลิศได้นี่บาดนี้ได้กับ
มือได้จะเทมือ
มื้อนี้มีสี่ทีมมาไปน้ำมงเจอกับอิหยังวะอิ
เนี่ย
ลูกแค่สิ่งบ่
หยังลืมเลย เออลูกชาซิ่ง
อืม
น้องเขียน
เฮ้ยกินอยู่ก็คิวเทียมบ่
บ่ได้คิ้วกระเทียมกระโต้คิ้วอันสายเขาหนึ่งใส่อันนั้นนี่ลูกศิ
อ้าว
อืม
น้ำ
โอ้ยน้ำมันบ่เอาน้ำนั่นอีกบ่ค่อย
เอาขอบใจละลาย
เฮ้ยเห็นเพิ่นมักน้ำอันนี้ยามได้เพิ่นก็มักยังน้ำมันเป็นกุมาร
นั่ง
ขอบใจละลายอืม
บ่ซั่นน่ะ
เสื้อเพิ่นบ่ได้ใส่หน่อยโตเลยพี่น้องเอ้ย
สองตัว
บ่ได้ซอง
สามสาม
อืม
สี่ทั้งเสื้อในอยู่จัง
โอ้ย
<laughs>
สักมันหนูมือคัน บ่เคยใส่คือ
คัน
มันคัน เขาซื้อเมือเขาให้ซักได้เขา
เจ้าบ่ได้ซัก
ว่าซื้อบ่ต้องอีก ของบ่ได้ซัก แต่มื้อ
ของซื้อแล้วก็ไปเลยเนาะ
ใส่นะว่ามันคันออกตุ่มนะ เสียคือ
พูดถึงตัวมันอันมันก็คัน
ออกตุ่มนะ
ตัวมันก็บ่คัน
ซักบ่ได้ไปสองตัวนะ ตัว FC ฝากมาให้เมื่อวาน ซักอีก
FC ฝากมาให้บ่
เป็นส่ง
เป็นจังว่า อันถามเจ๊ เจ๊อะบ่กาแฟส่ง กาแฟนม บ่ เจ๊มีนมบ่ มี แต่บ่มีน้ำ
พอลล่านุ่มอีหลี พอลล่านะ
เออ
มันสีหน้าหมู่คุณแม่เสียน้อยอะ ส่ง
ส่งฟองน้ำ
บ่ให้ว่า ถ้าด่าแล้วบ่ได้แม่นละเสิร์ฟร้านอาหารเกงในเลย
ไปไส
เกงในเสริมดาก
เออ คุณแม่นุ่งนะ
เออ
คือดาวยิ้มเลย
เออ
คือหมู่ก็ยังเบิ่งว่าหมู่ยังย่างๆ คือมีเพียงถ้าด่านะ
เราเสริมดาก เดี๋ยวก็ เออ บ่ได้เสริมดาก หักใส่อันนั้น ส่ง ส่งเสริมดาก ส่งเสริมดาก เรา โอ้ย เราหาวิธีเฮ็ดแหล้วเนาะ เจ๊อำมาลาเนาะ เราเก่งสิได้
เรียกเพื่อใช้บัตรเชิญ
เออ และซองข่อยบ่เห็นเลยนะ ซองโรงเรียนน่ะ เจ้าข่อยไปปาใส่ เห็นแล้ว โต๊ะใส่ เออ เอาไม้ไอ้เด้อ
อ้าว มันอยู่ในนั้น เฮาเห็นมื้อเช้านี่ เฮาเห็นมื้อคืนนี่แหละ ไปก่อนเด้อ
มันละหาอยู่
ลงวัดก่อน
แล้วมาวัดบ่เจ้านะสาว
โอ้ย
เออ
แล้วบ่
มื้อนี้นะสละโสดว่ะ
ไล่ไป
สละโสดไปเห็นวัดบ่
เออ เอามา เอามาใส่เนี่ย
มาเช้าข่อยไปเสียสื่อจอย เอาเขาพูด
เจ็บใส่ไว้ใส่
ไว้กับเอกสารกู
โอ้ย ว่าคันซั่นสิให้บักนัดพิมพ์ให้ใหม่แล้วซะ ซองเสียนี่บ่ได้แล้ว
ซองตัวเองนำกันบ่ใส่จอยคือเก่า
ก็สาวจ่อยแล้วก็จะใส่ ฐานสาวจ่อยบ่
ฐานสาวจ่อยบ่
มือหนุ่มได้สาธุใหญ่ห้องก็ได้
มือไผ
เดี๋ยวมือแล้ว เออ มันบ่ได้เฮีย โอ้ย
เออ มือนบ มือน่ะนบบ่
เออ นบให้มันฮอด บ่ให้ฮอดวะ
ฮอดคือเก่า
ยังฮอดคือเก่า โอ้ย
ฮอดเว้ย ข่อยสิบอกอยู่แล้ว คันเขาบ่ฮอดกะ
ฮอดคือเก่า
ข่อยสิบอกเขาเจ้าอยู่แล้ว คันบ่นะกะ
อีน้องก็ได้ อีแขกก็ได้ ไผก็ได้ อีซื้อก็ได้
เออ ได้ จันเขียวกับจันหนัด เป็นคน
ได้
นั่น จันโน่ เป็นคนจัดการ
ข้าวหาหัวสามตัวนะ โอ้ย คือกำลังทำงาน งานกลางคืน
น้าเอาน้ำมากินนะ เออ น้ำใหม่ในถังเอามา น้ำเขียวนะ
คือจะรถแห่เนาะ มันก็คักแล้ว
ม่วนเนาะ
หลาย
เออ
รถแห่
บุญใช่บ่บ้านเขานะ บุญบ่
บุญวันที่ 13
บุญหยัง
13 เลย
เห็นบ่ พ่อบ้านพาจังมาถามซื้องัว บุญบ้าน
บุญบ่ แล้วก็สงกรานต์
บุญสงกรานต์
เออ ค่อยๆ แห่กลางเว็นนะ
แห่กลางเว็นแล้วเนาะ
ได้แห่กลางคืนสมมุติ
บ้าบ่ คนแห่เขาแห่กลางเว็นปะ
อ้าว กลางคืนมันก็ม่วนได้ เออ ตู้เฮาเสี่ยวมาเด้อ หมู่เขาไปบ้านเด้อ
ไผ
เสี่ยง
เออ เอาเราไปอยู่เนี่ยบ่
คุยกันทั้งคู่ ก็บอกเด้อ
กลับมาอยู่ดอกมื้อนี้ที่ ม.ปลายนาโมง
ฮะ
กลับมาอยู่ดอก
เขาจะถอยสิเตะบ่ เท่า
เตะ
ไปแล้วสักวันผ่านแล้ว ก็เห็นแม่เตี้ยได้เงินยูทูบบ่มื้อละ 4,000 ก็ได้
เจอแล้ว นั่ง ถงให้สุขใสแล้ว สุขใสลืมถงบ่ บ่ ลืมถงบ่
เวลาเมื่อละคิดเบิ่งเติบคิดใส่แล้วก็บ่ออก ปะถงใส่เด้ ฉันช่องมือกระตาก็คือบ่เห็น คิดบ่เถิงนั่นว่าจ้ะ
ถามนั่นว่าลืมถงน่ะบ่ได้ยินได้ มีแต่ตอบว่าสิเมือพุ้น <laughs>
เพิ่นคือสิพอใจนะ ได้แม่ใหม่นะ
ม่วนพ่อดำ มาอยู่พุ้นน่ะม่วน
ของเพิ่นก็แบบอารมณ์ดีนี่นะ เบิ่งทรง คือตอนพ่อป่วย ตอนบ่สบายนะ เหงาเหงาได้มันกะ
ย่านพ่อตาย ย่าน
เออ มันเป็นเด็กน้อยแบบมีความคิดได้ สุขใสนะเบิ่งทรง โตเด้อจ่อย เพิ่นได้สิเอาผัว
บ่ฮู้ อยู่ไปซื่อ
ๆ ห้องแล้วแหละห้องนะ
แล้วเถิงแล้ว นั่นเรื่องเพดานของคนครัวนั่นพอแล้ว <coughs> ครับมันหัว
หัวบ่
ก็ให้ได้
เฮือนใหม่คือหัวเด้
เฮือนเจ้าเด้
ใจของเขาไม่ใช่เฮ้ย
แห่งกระหัวลาย
ฮะ
เฮายังว่าสังกะสีเก่าเนาะของเฮาน่ะสังกะสีเก่า
บ่หูคนมันหัว
บัดอันนี้แล้ว
ที่หาปอง
บัดยามฝนปีนี้แล้วสิ พาลาดลื่นพอพวกกระเบื้อง
เอาตัวก็เอามาเอาเรื่องซื้อใช้บอกไงนะ
บ่ทางหมดนี้มองต่อไปเนี่ยมองห้องนอนนะมันหัวได้
บ่
เออหัวลายหมองอยู่
อืม มันบ่มันละสีนี้แหละเนาะ
มันหัวหลายหม้อง คันบ่รื้อสังกะสี อันใหม่นั่นบ่เท่า
ก็ต้องเปลี่ยนสังกะสีใหม่
และสี
สังกะสีใหม่
ลาวมันบ่มันใด
บ่สังกะสีเก่าตั้งแต่เฮือนเฮาแต่เก่าๆพุ่น
อืม
สังกะสีมุงหันนะ
มุงหัน
อืม
เฮือนแต่เฮือนหลังเก่าๆเฮือนหลังน้อย
มื้อนาน
แล้วก็ มาตะกี้เอามาแอบเฮือนสังกะสีน่ะ
เอามาตรงเอายังมาตรงเอาขุเอาถังมาตรงมันเป็นไซเนาะเราเตะเราโอ๊ยอยากหายมือไง อีเหมียมาตรงนะ
ยังบ่เห็นบ่ อันอยู่ในห้องนอนน่ะก็สุดเล่งเลยนะฮะ
เนื้อ หา
บ่
เออ ฝนตกนี่ก็หอบบ่อนนอนออกหมดแล้วนะฮะ
ข้างหลัง
นอนไซแถวนี้
นอนขอนแจไปทางพุ่นแหละปานมันก็ห่วยเนี่ยหมกใต้ตีน
อืม ค่อยนะ
นอนเฮือนใหญ่ท้าเห็นตารางเฮือนใหญ่ฮะ
นอนตารางเฮือนใหญ่อยู่เด้อ
บ่ห้องนอนตัวนี้บ่ตัวข้างหลังนี่
ห้องแรก
แหละ
อ่า
ห้องมึงหัวปะนาง
บ่หัวแล้วพอตึกใครนางเขาเคยนอนแล้วมันหัวเขาก็เลือกอะ
อัน ตะกี้มันก็หัวอยู่ได้หากหัวบ่แห้งในบ่ตีนในบ่ประตูทางเขา
นี่คือเป็นอะไร
หัวบ่แห้ง จังว่าถามมัน
บ่
ยันเขาเจ้าบ่อยากเปลี่ยนให้เฮา
เด้เอา
มันหน่อย
ยังต่อลังสีนะครับ ยัง
ซื้อแนวจอดบ่ได้บ่แม่ซื้อแนวจอดสังกะสีมาใส่ เฮ้พี่น้องคันคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน
ใช่พี่น้อง
อาหาร
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ตัวใดเป็นหอย
อวยพรนะบอกหน่อยบอก FC
ทุกคนยังไง
ก็อยากให้อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขสุขคน
ให้อยู่มีแห้งเด้อ FC ก็ได้หมู่สวนทุกคน ให้พักให้รับกับเก่าเด้อ
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อเนาะ
ให้รับรวยกับเก่าพี่น้องมาเจ็บมาจน
บ่ให้เจ็บบ่ให้จนเนาะโอเคพี่น้องมีความสุขหลายๆอยู่ดีมีแฮง
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้
สุขภาพแข็งแรง
อ สู้ๆสู้เพื่องาน